ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ NATSU CARD ครับในวันนี้ครับกลับมาสู่คอนเทนต์ MIRAI NOTE กันอีกแล้ว ก็เป็น MIRAI NOTE ที่หลายๆ คนเนี่ยตั้งตารอก็ตั้งตารอกันทุกคลิปแหละ MIRAI NOTE เนาะ ก็เป็นในส่วนของ V-BT 08 ครับ ซึ่งใน V-BT 08 เนี่ยก็จะมีทั้งหมด 4 clan ก็คือมีคาเงโร่ครับ Oracle แล้วก็มี Link Joker สุดท้ายเป็น Dimension Police ครับ ก็วันนี้ครับจะขอเริ่มที่ clan แรกอย่างคางเงโร่ครับ ก็มีตัวเล่นมาใหม่อย่างดีคอสที่ทุกคนเนี่ยตั้งตารอกัน ก็จะเป็นยังไงครับไปดูกันเลย แต่ก่อนที่จะไปดูครับ ก็อยากให้ทุกคนเนี่ยเห็นความสวยงามของฟอยล์คางเงโร่ชุดนี้ครับว่าเป็นยังไง ก็ขออนุญาตเริ่มที่ตัวแรกเลยครับ เป็นตัวหลักที่ทุกคนเนี่ยเห็นกันมา เรียกได้ว่าจะแทบทุกภาคเลยของแวนการ์ด เป็น Overlord ครับดีคอสเป็นตัวเล่นหลักของสาย Overlord นั่นเอง ก็คือเป็นOverlord ร่างใหม่ จริงแล้วมันก็เป็นร่างที่ออกมาก่อนตอนภาค Legion แล้วแหละ โอเคครับ มาดู skill กัน skill ครับ text บน Active ครับ Vanguard once per turn ครับ soul blast 1หาการ์ดที่มีคำว่า Overlord ครับ ในชื่อเนี่ยจากกองการ์ดของเราไม่เกิน1ใบ แล้วก็นำการ์ดใบนั้นนะครับ เข้าสู่ soul การ์ดใบนี้ แล้วก็สับกองการ์ด แล้วก็การ์ดนี้จะได้รับชื่อกับความสามารถของการ์ดที่เอาเข้าสู่ soul จนจบ turn ครับ อีเทคครับเป็น con บอกว่าเมื่อเราเนี่ยจะนับจำนวนการ์ดบนมือครับด้วยความสามารถของการ์ดเราจะนับว่าการ์ดบนมือครับเป็น0อีเทคครับเป็น con ถ้า vanguard ของคู่แข่งเนี่ยเป็นเกรด3หรือสูงกว่าครับ drive ของการ์ดเนี่ยครับจะไม่มีทางเป็น0ก็คือเอามาเล่น combo กับ DN ที่เวลานับตอนช่วงต้นเกมเวลาโถมตั้งแต่เกรด2เนี่ย เทคมันจะได้แบบลื่นไหลไปเลย ไม่มีอะไรติดขัด ถือว่าเก่งมากครับ ใบถัดมาครับเป็นเกรด3ตัวเล่นหลักของคางเงโร่อีกสายหนึ่งก็คือ Dragonic Blade Master Ho En ครับ มี text เป็น con เกิดช่อง van ครับ ถ้าคู่แข่งเนี่ยไม่มี rear guard อยู่การ์ดใบนี้ครับจะบวก 10,000 แล้วก็มันจะแจกบวก 10,000 ให้กับ Vision Token ทั้งหมดด้วย อีเทคครับเป็น Active Vanguard ครับ once per turn ทิ้งการ์ดบนมือครับ2ใบเป็นค่า cost แล้วก็ call Vision Token ครับ1ใบลงช่อง rear guard จบ turn ครับจะ retire Vision Token ครับตัวนั้น แล้วก็ถ้าบนช่อง rear guard ของเราเนี่ยมีโดฮาครับแล้วก็เกียร์รันอยู่เนี่ยจะ retire rear guard ของคู่แข่งครับทั้งหมด ใบถัดมาครับเป็นเกรด2ที่เอาไว้ใช้หาดีคอสมี text เป็น auto ครับเกิดทั้ง van ทั้ง rear เมื่อลงสนามครับดู top 7ใบแล้วก็หาดีคอสครับไม่เกิน1ใบจากในนั้นแล้วก็นำขึ้นมือครับแล้วก็สับกล่องการ์ดอีเทคครับเป็น auto เกิดช่อง rear เมื่อ vanguard ของเราเนี่ยโจมตีถ้าการ์ดบนมือของเราเนี่ยมี4ใบหรือต่ำกว่าครับการ์ดนี้ครับจะบวก 5,000 จนจบ turn ใบถัดมาครับเป็นเกรด1ที่เอาไว้ boost ต่อหลัง van มี text เป็น auto ครับ เกิดช่อง van ครับ เมื่อลงสนามทิ้งการ์ดบนมือเนี่ยของเราเนี่ย1ใบแล้วก็จั่วการ์ด1ใบครับเป็นตัวเปลี่ยนมืออีเทคครับเป็น auto เกิดช่อง rear guard ครับ เมื่อจบการต่อสู้ครับที่ unit นี้ครับ boost ให้การ์ดเกรด3ถ้า unit ที่ถูก boost ครับ stand อยู่ stand unit นี้ ใบถัดมาครับเป็นตัวเกรด1อดีตทิ้ง stride ที่เปลี่ยนมาเป็นตัวหา3มี text ครับเป็น con เกิดทั้ง van ทั้ง rear ครับใน turn เราเนี่ยถ้าจำนวน rear guard ของเราเนี่ยมากกว่า rear guard คู่แข่งจะบวก 5,000 อี text ครับเป็น text auto ครับ van rear เหมือนกันเมื่อลงสนามครับจากมือดู top 5 ใบครับแล้วก็แสดงการ์ดเกรด3เนี่ยไม่เกิน1ใบจากที่ดูแล้วก็นำขึ้นมือครับแล้วก็สับกองการ์ดแล้วก็ถ้าเราเนี่ยเอาการ์ดขึ้นมือครับ1ใบเลือกทิ้งการ์ดบนมือครับ1ใบเป็นตัวหา3ปกติที่หลายๆ clan เนี่ยก็เริ่มออกมาแล้ว ต่อมาครับเป็นเกรด2ที่เรียกได้ว่าเป็นตัววนของมี text เป็น Active ครับเกิดทั้ง van ทั้ง rear once per turn ครับ cost คือ counter blast 1ครับแล้วก็นำ normal ครับ normal unit 1ใบจาก drop zone ของเราเนี่ยไปไว้ใต้กองการ์ดเลือก rear guard เกรด2หรือต่ำกว่าของคู่แข่งเนี่ย retire การ์ดนั้นครับแล้วก็ถ้าเราเนี่ยมีมือ4ใบหรือต่ำกว่าเราได้จั่วการ์ดอีก1ด้วยถือว่าคุ้มมากๆตัวนี้ ใบถัดมาครับเป็นเกรด2ของสาย Blade Master มี text เป็น con ครับเกิดช่อง rear guard ใน turn เราเนี่ยถ้าคู่แข่งเนี่ยไม่มี rear guard อยู่การ์ดนี้ครับจะบวก 5,000 อี text ครับเป็น text auto เกิดช่อง van ช่อง rear เมื่อลงสนามครับดู top 5 ใบแล้วก็แสดงโดฮาครับหรือเกียร์รันครับไม่เกิน1ใบ แล้วก็นำขึ้นมือครับแล้วก็สับกองการ์ด ใบถัดมาครับเป็นคิเซนติเนลของคาเงโร่ที่มี shield ถึง 30,000 ใบถัดมาครับเป็นเกรด3ใบใหม่ของคาเงโร่มี text เป็น auto ครับเกิดช่อง van ช่อง rear เมื่อการนี้ครับโจมตีถ้าคู่แข่งเนี่ยไม่มี rear guard อยู่จะจบการต่อสู้นั้นครับการนี้จะบวก 5,000 แล้วก็ถ้าคู่แข่งเนี่ยจะทำการ call guardian ครับจากมือต้อง call พร้อมกัน2ใบเท่านั้นไม่งั้นจะ call ไม่ได้ถือว่าเป็นตัวที่เก่งมากเลยน่าจะเล่นคู่กับสาย Blade Master ใบถัดมาครับเป็นเกรด3ของคาเงโร่อีกใบหนึ่งมี text เป็น con ครับเกิดช่อง van ช่อง rear ใน turn เราเนี่ยถ้าคู่แข่งไม่มี rear guard อยู่การ์ดนี้ครับจะบวก power ถึง 10,000 แล้วก็อี text ครับเป็น active เกิดทั้ง van ทั้ง rear ครับ cost คือ counter blast 1ครับ เลือก rear guard ของคู่แข่งเนี่ย1ใบ retire การ์ดนั้นครับถ้าเราเนี่ยมี rear guard เกรด3ใบอื่นอยู่เลือก retire rear guard ของคู่แข่งครับ2ใบแทนการเลือก1ใบ ใบถัดมาครับเป็นเกรด1มี text เป็น auto ครับเกิดช่อง rear เมื่อ unit นี้ครับ boost ให้เกรด3 cost คือ soul blast 1ครับเลือก retire rear guard แถวหลังของคู่แข่งเนี่ย1ใบ ถัดมาครับเป็นเกรด1ที่เคยออกมาเป็น promo ของสาย Blade Master มี text เป็น auto ครับเกิดช่อง rear เมื่อลงสนามครับ soul blast 1นำโดฮาครับหรือเกียร์รันเนี่ยกี่ใบก็ได้ครับจาก drop zone เข้าสู่กองการ์ดแล้วก็สับกองการ์ดครับแล้วก็การ์ดเนี่ยจะบวก 5,000 ตามจำนวนการ์ดที่เอากลับกองการ์ด ต่อมาครับเป็นเกรด3คาเงโร่ที่เรียกได้ว่าอาจจะเป็นตัวปิด เพราะว่ามันไม่มี gift มาให้ แล้วก็มันมี skill ที่ค่อนข้างจะรุนแรง แล้วก็ cost มันเนี่ยค่อนข้างจะรุนแรงพอสมควร เทคครับเป็น Active เกิดที่ช่อง rear guard ครับ cost คือ soul blast 3ครับ การ์ดที่เป็นเกรด3คู่แข่งเนี่ยเลือกการ์ดจากบนมือของตัวเองครับ และบนช่อง rear guard เนี่ย รวมกัน6ใบ แล้วก็ส่งการ์ดเหล่านั้นครับลงช่อง drop แล้วก็การ์ดนี้ครับบวก power 10,000 ใบต่อมาครับเป็นเกรด2วานิลาคาเงโร่ที่มี power ถึง 12,000 เกรด2ใบถัดมาครับเป็นใบนี้มี text เป็น auto ครับเกิดช่อง van ช่อง rear เมื่อการ์ดนี้ครับโจมตี hit vanguard เลือก rear guard ของคู่แข่งเนี่ยที่อยู่ในแถวแนวตั้งเดียวกับการ์ดเนี่ยครับ1ใบแล้วก็ retire การ์ดนั้น ถัดมาครับเป็นเกรด1มี text เป็น auto ครับเกิดที่ช่อง rear เมื่อจบการต่อสู้ครับที่การ์ดเนี้ยครับ boost ถ้าการ์ดบนมือของเราเนี่ยมี 4 ใบครับหรือต่ำกว่านำการ์ดนี้เข้า soul ครับแล้วก็เลือก vanguard ของเราเนี่ย1ใบมันจะบวก 5,000จนจบ turn ใบถัดมาครับเป็นเกรด1มี text เป็น auto ครับเกิดช่อง rear guard once per turn ครับเมื่อ vanguard ของเราเนี่ย stand การ์ดนี้ครับมันจะบวก power ถึง 15,000 จนจบ turn ใบถัดมาครับเป็นตัวที่ทุกคนเนี่ยน่าจะคุ้นหน้าคุ้นตามันดี ก็คือคอนโลที่กลับมาพร้อม text Quick Shield นั่นเอง ก็ต่อมาครับเป็นในส่วนของลาย trigger กันบ้าง ก็ชุดนี้ครับจะให้ trigger คางิโร่เนี่ยมาอย่างละ 4 แบบเลยก็คือมีคี2แบบแล้วก็ heal แล้วก็ draw เนี่ยอย่างละแบบ ซึ่ง heal กับ draw เนี่ยเป็น art ใหม่ก็สามารถเอาไปปรับเปลี่ยนแล้วก็ใส่กันได้ แล้วก็ชุดนี้ครับยังมีให้ Vision Token แล้วก็ Quick Shield ที่เป็นสัญลักษณ์ของคางิโร่มาอีกด้วย ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ VBT 08 ในส่วนของ clan คางิโร่แล้วก็ clan ต่อไปเนี่ยจะเป็น clan อะไรก็ต้องคอยติดตามกันดูนะครับ ก็NATSU CARD วันนี้ขอตัวลาไปก่อน ยังไงครับฝากติดตาม NATSU CARD ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ